สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยฟาดไม่ยั้งโควิดติดคนรวยซวยคนจนทำติดร่างแหกระทบไปทุกกิจการจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดระลอกใหม่ในประเทศไทยโดยเคสคลัสเตอร์สถานบันเทิงได้มีการระบาดในหลายจังหวัดในขณะนี้ทำให้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากไปทั่วทุกวงการนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเชื้อโควิดที่ระบาดคลัสเตอร์สถานบันเทิงเป็นเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษซึ่งระบาดรุนแรงกว่าเชื้อโควิดกว่าปกติถึง 1.7 เท่าขณะที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยผู้ประกาศข่าวคนดังได้พูดระหว่างที่อ่านข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง 3 ถึงดารากลุ่มเสี่ยงที่ไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนติดโควิดและมีการลบภาพออกจาก IG ว่าแล้วใครบางคนไปงานที่มีคนติดโควิดอย่ากลับไปลบรูปมันไม่ได้ช่วยอะไรจะยิ่งถูกคนด่ามากขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันแสดงถึงเจตนาที่จะไม่รับผิดชอบต่อสังคมถ่ายรูปลงไปแล้วก็ลงไปแต่กักตัว 14 วันก็ต้องกักทุกอย่างเป็นไปตามกฎถ้าคุณไม่ทำชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะไม่ทำเหมือนคุณเป็นนักแสดงดาราอย่าทำให้คนเขามานั่งด่าได้มีกรณีแบบนี้ให้ศึกษากันมาแล้วหลายรายแล้วอายเขาซึ่งต่อมาหนุ่มกรรชัยก็ยังฟาดไม่ยั้งถึงเรื่องโควิดในคลับเฮาส์ในห้องคุณเดือดร้อนแค่ไหนกับโควิดโดยกล่าวว่าโควิดติดคนรวยซวยคนจนคนรวยไปเที่ยวไปติดโควิดพอมันระบาดธุรกิจกิจการต่างๆก็ถูกปิดคนจนก็ติดร่างแหไปด้วยเที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวกับเขาแต่ต้องมาซวยไปด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ